หาโลกแตกกับคนเลี้ยงปลานะครับ คือกี่วันเปลี่ยนน้ำน้ำถึงสะอาด น้ำถึงใสอย่างร้านนี้นะครับ ผมก็อยากรู้ผมขี้เกียจเปลี่ยนน้ำเหมือนกันครับสองสามวันครั้งนี่มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราชอบเนาะเราก็ทำได้ ครับคุณเปิ้ลครับปลาที่ร้านทำไมน้ำใสสะอาดจังครับ เปลี่ยนยังไงครับผมนี่
อ๋อก็ช่วงระหว่างอาทิตย์ก็จะใช้สายยางอะค่ะ suction ใช้ดูดขี้ปลาเอา
อ๋อ อ่าครับ ครับ
เก็บน้ำไว้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วทีนี้เราก็เติมน้ำก๊อกได้เลยค่ะ
ก๊อกประปานี่นะ
ใช่แล้วก็
อ๋อ
พอหลังจากการเปลี่ยนนี่เราก็จะใส่เกลือ
ใส่เกลือ
เพราะน้ำก๊อกมันก็มีทั้งประโยชน์ทั้งโทษถ้าเราจะใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอ้า อ่า ไม่ได้คลอรีนกัดนะอ๋อฮะ
บางวันคลอรีนมันแรงบางวันคลอรีนน้อยเราก็ไม่รู้
ใส่น้ำยาลดคลอรีนได้ไหม
ไม่ไม่ที่ที่ร้านไม่ได้ใช้ค่ะแต่ที่อื่นไม่ไม่ทราบเหมือนกันที่ร้านเราเราไม่ได้ใช้
ไม่เนาะ อ่าครับครับ แล้วทำไมถ้าคราบมันเกาะตามนี้ล่ะครับทำยังไงอะอย่างคราบเมือกคราบอะไรเงี้ย
อ๋อถ้ามันถึงขั้นเมือกเราก็ต้องล้างแล้วค่ะ
ล้างเลยเนาะอ๋อเนี่ย
ใช่แต่ว่าเราจะเก็บน้ำเก่าไว้ครึ่งหนึ่งสำหรับปลาป่านะคะแต่ถ้าเป็นปลาสีอ่ะเปิ้ลจะเปิ้ลจะล้างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่า
ครับ
ปลาปลาสีอ่ะนิสัยก็จะชอบน้ำสะอาดอยู่แล้ว
อ่าครับครับ
ถ้าเราเปลี่ยนบ่อยอ่ะปลามันจะสวย
อืมแล้วทำไมที่ร้านปลาสีทำไมไม่ใส่ใบหูกวางเลยครับน้ำมันทำไมใสตลอดเลยอะ
อ๋อ จริงๆก็ถึงว่าน้ำใสมันก็อยู่ได้ค่ะเพราะปลาพวกเนี้ยมันเป็นปลาที่เราเพาะ
เหรอ ครับครับเนาะอืม
เราเขาจะคุ้นกับคน ค่ะก็ที่ปลาป่าเราจะใส่เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วปลาป่าเขาจะอยู่ในน้ำหมักน้ำเน่าอยู่ในใบไม้เปื่อยๆอยู่แล้วนั่นคือธรรมชาติของเขาแต่ปลาสีพวกเนี้ยเราเราเพาะ
อืมครับ ครับ
มันมาจากฝีมือมนุษย์เขาจะคุ้นชินกับคน
อ๋อ ครับ
จะไม่ตกใจกลัวเพราะฉะนั้น น้ำหมักเลยไม่ไม่ไม่ค่อยใช้ไม่ได้จำเป็นสำหรับร้านเรา
อ๋อสารอะไรสารที่ในน้ำนี่มีส่วนช่วยโตปลาไหมเห็นในใบหูกวางในเขาว่า
อ๋อถ้าถ้าใส่มันก็ดีนะเพิ่นว่าปลา
เนาะแต่มันไม่สวยนะร้านขายปลาจะไม่สวยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วถ้าใส่หมักหูกวางมันจะเป็นคราบคาบติดตามกระจกเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับเนาะ
ใช่ แล้วมันใช่แต่ถ้าเราเลี้ยงเล่นอยู่บ้านอ่ะจะใส่ก็ใส่ได้อะค่ะใส่แบบจางๆเหมือนน้ำชาไหว้เจ้าอ่ะก็ได้แต่ถ้าใส่มากก็ไม่ดีมันจะทำให้ปลามันแกว่งเพราะว่ามันจะมียางรัดรัดปลาให้ปลามันแกว่งแกว่งไม่ลอย
อ๋อ ครับ อืม อ่าครับครับนั่นแหละครับ มันมีดีและไม่ดีเนาะแล้วแต่เราจะใช้ยังไง
ใช่ก็ก็อยู่ที่ความพอดีอะค่ะ
ครับผม โอเค
ใส่มากก็ไม่ดีใส่น้อยก็ก็นั่นแล้วแต่อะค่ะ
<laughs> ครับผม ครับ